สวัสดีครับ พบกับทัส ไทยบ้านนะครับผมวันนี้ทัส ไทยบ้านนะครับผม เดินทางไปบ้านดอนพิมานนะครับผมบ้านคุณยายหลวยพันภูงานะครับผมอายุ เก้าสิบสี่ ปีนะครับอยู่กับหลานชายสองคนนะครับผม วันนี้ก็จะออกเดินทางไปเยี่ยมนะครับกับคุณแม่แมวนะครับ และน้องเพชรพลพรนะครับผม
มาผู้เนาะไม่ผู้เฒ่าผู้เฒ่าคนเกี่ยวมาแล้วก็มีปลากระป๋องโลซ่าโอเค
ซื้อหมากพลู
โอเคครับพี่น้องครับไปครับ วันนี้เรามีแอดมินสุวรรณมาด้วยนะครับ
อ่าเราเดินมาแล้วนะครับ ถึงบ้านคุณยายแล้ว
สวัสดีครับ ครับเอา แนวกินมาให้ครับแม่
สวัสดีครับยาย
ไปก่อน
เอาเอาหมากเอาผู้มาให้เอาปลากระป๋องมาให้มาฝากมาเยี่ยมครับ
เอาหมากเอาผู้เอาปลากระป๋องมาให้จ้า
เป็นจังไดย่ายเคี่ยวหมากบ่
เที่ยว
เคี่ยว เฮ็ดปานทั้งหมด
อัน
พี่ใส่หมวกน่ารักแท้
ครับ
ที่หมวกนานแล้วคือปากมาหัว
แข็งแรงอยู่เนาะแม่
ไปฝาก ไปฝากมาให้หลาน ไปอยู่กับหลานแล้วอยู่ใส่หน่อย
ลูกนี่แหละครับ
ได้ชื่อว่า รวย
รวย
เออ
ลูกไส้เด้
อัน
ร้านใต้
หลานไส้เด้
หลานชายชื่อต้า
หลานไส้ชื่อตา
จ้าโอ
จ้า
้
โอ้
ใส่หมวกใส่หมวก
ได้หมวกได้หมวกได้หมวกจังรอพะนาย
อ่าเรา
ยายถวดจ้า
เราจะ
เอาโรงเรียนไปครับ
ซื้อปลากระป๋องนะ
ไปก่อน
เอาโรงเรียนไป
มาปูมาให้ยาย
เอาแล้วไป
เอาแล้วบ่
ด้วยนะครับ
ไปคู่มือ
โอ้
ไปคู่มือวันนี้วันอาทิตย์
ครับ
วันนี้วันอาทิตย์
เป็นไงครับคือว่าโยมกันสองคนบ่
ไปอยู่นำกันสองคน
แม่แม่เพิ่นก็
แม่ก็ว่าไปกรุงเทพจะว่าไปจะแต่ของมีจะเขาโทรมา
ไปโดนโดนไปครับ
ไปตั้งแต่ปากันกับผัวผม
จักปีละ
โอ้ยเขาไม่ใช่ได้สองปีหรอก
อ๋อ
นี่ละปีสามสิบหกนี่
อ๋อ คือว่าไปตั้งแต่ไอ้ออกนี่ได้สิบมื้อแล้วบ่
ออกได้ผมพ่อเดียนไป
อ๋อครับ แล้วมี ยายมีลูกจักคนครับ
ที่ผู้เดียว
ผู้เดียวลูกสาวบ่
ลูกชายเขาไปเอาเมียอยู่กรุงเทพมาเอาคนกาฬสินธุ์ได้กับพ่อหูบ้านนี้เขาก็ โดนเขาจะมาทีหนึ่ง
อ๋อได้ลูกชายแล้วก็ไปได้เมีย
จ้ะ
แล้วลูกชายเด้ครับลูกชายไปจั่งใด
ลูกชายก็ เอาพ่อแง่เหรอแกเย็น
อยู่ไสครับ
อาชีพหกสิบไปแล้วอยู่กรุงเทพเขากลับกับเมียไปละ
เขามาเลย
มากับนี่ละเทีย
เขาฝากเงินฝากหยังมาบ่ครับ
บอก ใช่ไหม
บ่
ได้นั่นบ่มีจักเที่ยถามบ้านเมืองเพิ่นก็ถาม
เราพี่น้องนี่ครับยายพี่น้องนี่บ่
นี่พี่น้องก็มีผู้หนึ่ง
มาพี่ลูกมามาพี่มาพี่ฝนตกฝนตกอ้อมไป
บวชอยู่บ้าน คงหัวคนสาวคนอยู่บ้านผู้น้อยเขาเป็นคนโรงเรียน
เป็นไทย อาคือมีหมวกรอแท้ ได้ซื้อมาให้ นี่คือทางนั้น
บ่ดื้อหรอกเนาะยายเนาะ
ลาพี่น้องหยัง
ดื้อบ่
ก็บ่ดื้อปานใด
บ่ดื้อปานใดดอกอยู่กับยาย
บ่ดื้อปานใดดอก
อือฮึ
คันไปนั่นอยากมีหมู่
ครับ
อยากมีหมู่นี่อยากมีหมู่หลายหันลืมกันนี่นี่นี่
ครับ
คือกันอยู่ห่างไปโรงเรียนกัน เขาก็เป็นพี่เลี้ยงแต่ปีเดียวกัน
ครับ เรา เขายายเด้มีเขาให้เขากินอยู่
เขา เขาเพิ่นก็ เขาเขามาเขา
เกี่ยวขนม
กิน
เนาะฮอดมือ
แม่นอยู่
อาบ่มีผู้อยู่ซั่นดอก
แม่แม่นอยู่กับผู้นี้ล่ะเขาอันผู้หลานนี่ล่ะเขาหมู่บ้านเขาก็มาเขาพ่วงเอามาส่งเขา
อืม
ไปนอนนำเขา
เออ
คันเขาบ่ให้ไปนำก็ด่าเขา อยู่นี่มึงบ่ให้กูไปนำสิอยู่นี่
อืม อืม
มึงซ้ำกูบ่
เออ
อืม
ให้กูไปนำบ่ คันเขาเขาไปแล้ว ทหารเอ้ย ยิงหัวมันโลดเด้อนั่นมันไปอยู่มันบ่ค่อยไปนำทหารยิงหัวมันโลดเด้อ
เออ
มื้อนั้นทหารมาเพิ่นก็เข้ามาเยี่ยม
อื ม จ้ะ
สามเที่ย
อืม
บ้านนี้ก็บอกแต่ทหารเดียวล่ะ
เกิดวันใดครับยาย
ไปก็
เกิดวันไหนครับ
อืม โอ้ยยายเป็นตื้อบ่ได้
อืม
อืม
ยายยายเป็นลูกหลงหน้าหลงหลังนั่นเอง
จ้าจ้าเต้าแข็งแรงดีค่ะเก้าสิบสี่ปีก็แข็งแรงค่ะบ่งอมเลยดี
อืม
ผมเม็ดใหญ่ดีเสียง
ค่ะแม่น
งอมอยู่
เว้าไหม
แม่นเสียงเว้าบ่มีสั่น
ฮะ
ว่า
มีเครือเลย
ว่าแม่นคัน
อืม
โอ้สั่งเนาะ
บ่แม่นมื้อวันพุธก็แม่นมื้อวัน
เสา
อืมก็คิดว่ามื้อวันศุกร์นี่
โอ
ครับ
้
คันลืมจ้ะ
ครับ เดี๋ยวผมรวยเดี๋ยวผมเอาไปส่งเรียนดอกยาย ผมรวยผมเอาไปส่งเรียนหนังสือดอก
สาธุ ซอยเนี่ย
ให้อยู่นี่คือเก่าล่ะแต่ว่าสิเอาไปส่งเรียนอยู่
เออ ครับ
เนาะให้ผมรวยก่อน
จ้าจ้าจ้า
<laughs> ตอนนี้ตอนนี้ว่า <laughs> ตอนนี้ว่าอยากฝาก
มีอยู่ มีอยู่บ่ทันหลาย
มีมีลูกมีเมียหรอไป
ผมบอกครับ บ่ครับ
อ๋อ
แต่เมืองเมืองเมืองไงเนี่ยเป็นตะรวยวะ
โอ้ยบ่เห็นหู
มันเสียแล้วนะ
เบิด เบิดเสียแล้ว
คันก้มลงก็บ่เห็นหูดำเอาโลด
เออ
ก้มลงบ่เห็นหูดำเอาโลด
ครับ
อืม
อันคันซ้ำนี่มาบ่อยากเห็นหูไหมล่ะ
จ้า
อืม
บ่เป็นหยังบักหลาจังไปอยู่นำฮะ
ท่านเขียว
แม่นท่านแถว
หมอโอ้คนกัน
เจ้าเว้าง่ายอยู่
เออ
ไปอยู่นำแหน่ เอายายทวดไปอยู่นำเลย